สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลาน้อย พ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมนพภูผารายงานตัวครับผม เว้าน้อหัวม่วนกันตามปกติครับผม มื้อนี้อยู่พยัคฆภูมิพิสัย ศาสตร์อาญะครับว่า ชาวบ้านเขาน่าจะดีใจเนาะโดนแล้วบ่มีหมอลำมาเล่นพะนะ พอดีมาจังหวะนี้ น้องอุ๋งอิ๋งกำลังมาแฮงกำลังยืนหนึ่งมาเลยโอ้ยมีแต่คน อยากเบิ่ง ผมว่าเต็มที่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเสียงของอีหล่า <coughs> พอดีเขาไปไหว้ครูกันอยู่ บ้านปู่สนชัยนะครับเนาะ <coughs> ศิลปินมากหน้าหลายตาไปกันแทบสุคน <coughs> ที่แอดมองเห็นก็โอ้ไปกันแทบหมดละครับ ช่วงจังหวะหนึ่งที่อีหลากำลังไหว้ครู เพิ่นก็ เว้า ถึงอีหลาว่าอนาคตต่อไป ต้องมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มีคนฮักคนแพงคนหอมแท้แน่นอนนะ ที่ที่จับใจความได้เนาะ <laughs> ที่จับใจความได้ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน ส่งกำลังใจให้เด้อครับเด้อ ให้ทุกคนประสบผลสำเร็จ ตลอด ชีวิตตลอดฤดูกาลที่ทำมา ฮัก สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ในองค์กรตลอดเวลาครับผม เรื่องที่สิเว้าให้ฟังก็คือเรื่องเสียงเนาะเรื่องเสียงอันนี้อันนี้บ่ได้ พาดพิงถึงผู้ใดเด้อครับ แอดสิเปรียบเทียบระหว่างอ่าหน้าเวทีกับเสียงของน้อง เมื่อกลางเว็นเนาะ <coughs> พี่น้องรู้ว่าว่าเป็นจั่งใดเสียงเสียงไมค์ธรรมดาเดะ อีหล่าร้อง ผู้บ่าวคนแรกไมค์ธรรมดานะครับบ่ได้มีอิหยังมากมาย เสียงเป็นจั่งใดพี่น้องว่า มาตรฐานนะมาตรฐานอืม <coughs> บ่ได้ปรับหยังเลยบ่มีอิหยังเลย ธรรมดาธรรมดา เต็มที่ก็ปรับนิดนิดนิดหน่อยหน่อย แต่เสียงของอีหล่าน่ะเป็นเสียงที่ ฟ้าประทานก็ว่าได้ ฟังแล้วมันละมุนละไมมันกลมกล่อม อาจจะบ่หวาน แต่ว่าพลังที่ร้องออกมาน่ะ บ่ว่าสิเป็นจังหวะจะโคนหรือหรือจังหวะช่วงเกริ่นช่วงเอ่ยช่วงอิหยังหมู่นี้น่ะเป็นอิหยังฟังแล้วที่มีความสุข ฟังแล้ว ฟังแล้วมันมันชวนให้ ให้ติดตามตลอดเวลา นะครับ อันนี้ของแท้นะ พี่น้องลองไปฟังเบิ่งเด้อ คือกันครับเพราะว่าที่ อาจารย์มอดปรับปรับให้จั่งใดก็ก็เหมือนเดิมแหละ อาจจะปรับให้ดีกว่านิดนึงหรือว่าจั่งใดหรือว่าน้องเสียงของน้องมาอยู่แล้ว เสียงน้องมาจั่งซั้นอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ เบิ่งไมค์ว่าไมค์อยู่บ้านกูสนชัยนะเห็นบ่ เออ แทบบ่บ่ได้มีอิหยังเลย แต่เสียงออกมานะพี่น้อง สุดยอดเสียงออกมาล่ะสุดยอด ลองฟังเบิ่งเด้อ นี่แหละ เป็นหยังเป็นหยังถึงให้ ถึงบอกว่าเสียงน้องน่ะมันมาตรฐานนะครับเนาะ บ่ต้องไปปรุงแต่งอิหยังมากมายเลยสดๆซะเลยเอาเลยบ่พ่อพะนะ เอาเลยบ่พ่อ <laughs> สุดยอด เป็นอิหยังที่โอ้ ฟังแล้ว มีความสุขนะพี่น้องเนาะมีความสุข บ่มีอิหยังสิมา <coughs> ขัดขวางหรือ เฮ็ดให้น้องแพ้ ภัยแบบนี้ได้เลย เพราะเสียงของน้องคือเสียง เสียงฟ้าประทานเสียงโอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะผมก็ฮักของผมอยู่แล้วผมก็ ยืนหนึ่งอยู่แล้ว ยืนหนึ่งยืนหนึ่งอีหล่าอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องว่ากันไปเชียร์กันไปเนาะครับ บ่มีหยังสิมาเปรียบเปรย <laughs> ความฮักความแพง ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะ เป็นอิหยังที่สุดยอด เพิ่นฮัก ฮักตลอดเวลาฮักก็สิฮักต่อไป นะครับ บ่ว่าสิเป็นการ เว้านัวหัวม่วนของอีหล่าการเล่นการขำการหยัง มันเป็นอิหยังที่สุดยอด <coughs> คือหนึ่งอะน้อง <coughs> น้องเป็นสาวพรหมจรรย์นะครับ น้องเป็นสาวพรหมจรรย์น้องเป็นอ่าคนที่เข้าวัดฟังธรรม น้องถือศีล น้องบ่ได้ แบบเวลาเต้นเวลาอิหยังซี้น้องสิบ่ ไปแบบโอ้ เอาเต็มที่อิหยังแบบนั้นแหมบ่แม่น น้องวางตัวนี่แหละ เขาเอิ้นว่าผู้นำในอนาคต น้องวางตัวได้ดี การเต้นการหยังเนี่ยสิบ่มีอิหยังมากมาย แหวกแนวออกไปเหมือนเหมือนคนอื่นเขาเนาะ ถ้าแบบที่เขาเด้งๆเด้งๆกันนั่นแหละเออน้องบ่มี บ่มีแบบนั้นบ่มี มีก็นิดหนึ่งนิดเดียว อืมเต้าดุกดิกดุกดิกอืม มันก็จะน่าฮักกว่า นั่นคืออ่าหนทางของน้องที่น้องเดินที่น้องทำอยู่ซุมื้อนะครับ บ่ได้ไปเต้นแบบเอาแบบเอาเป็นเอาตายจั่งซั้นบ่ได้เพราะว่าน้องมาในแนวทางที่ครรลองคองธรรมที่ดี นี่แหละ แม่น้อยเพิ่นสอนลูกมาดี อบรมลูกได้อย่างดีเยี่ยม อีกอย่างหนึ่งอีหล่าก็เป็นคนที่ ครรลองคองธรรมอยู่แล้ว บ่มีหยังสิมาเฮ็ดอีหล่าได้ผู้ใดที่คอย แซะคอยอิหยังอีหล่านะครับ มีปัญหา อนาคตต่อไปก็ อันตรายเด้อ <laughs> เพราะหยังรู้บ่อีหล่ายังบ่ได้ไปจัดการเองดอก เอฟ ซี ระดับ ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ เพิ่นสิคอยจัดการให้ อ่า ช่องดังๆบ่ต้องห่วงเพิ่นจัดการอยู่แล้ว หนึ่งในนั้นผมก็สิคอยสนับสนุน support ไป แต่ผมก็ยังบ่ได้ไปแซะผู้ใดเด้อ เว้าให้ฟังเว้าให้รู้กันนะครับ ว่าจั่งใดสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็โอเคอยู่แล้วครับยืนหนึ่งอยู่แล้วผมนะอืม บอสโจผู้ก่อผู้สร้างผู้พานำทีม สาวน้อย บอสผู้พาสร้าง เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่ ฮักลูกน้อง เป็นคนที่ใจดีที่สุดนะครับนะอืม ผมมองนะผมมองแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเห็นมาในปีหนึ่งกว่าๆเนี่ยตั้งแต่โควิดน่ะอืมผมมองเบิ่งอ่ะบอสสู้มาสู้คัก สู้มากับซ้อนุชน่ะสู้มาแฮง ผู้ใดที่อยู่นำเพิ่นโดนๆน่ะจะฮู้จะฮู้ดีกว่าว่าแอดอีกฮู้ดีกว่าคนนอก นะครับเนาะ นั่นแหละ เฮาถึงฮักเพิ่น ฮักองค์กรบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นดอกแต่ว่าเฮาก็อาศัยอ่า <coughs> อาศัยความมาตรฐานของเพิ่นน่ะ เอามานำเสนอนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่าง เอาวงดนตรีเพิ่นมานำเสนอเสียมันก็เหมือนคนหนึ่งในองค์กรเฮาก็คอย take care อืมบ่ได้ว่าผู้ใดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อขอให้พ่อๆแม่ๆทุกคนสุขผู้สุขคนมีความสุขนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้รวยรวยรวย นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
แค่ว่า